สิบบาท อ่าน้องบิ๊กหยอดสิบบาท หยอดยัง เอาหยอดแล้ว ไปเลย เอาไปแล้ว
โอ้ยเหยียบเท้า
เหยียบเท้า เหยียบเท้า
เจ็บเจ็บ
เจ็บเหรอ มันเหยียบเท้าน้องบิ๊ก <laughs>
เลิศค่ะ
นนขับไปหาพี่บีนน อย่าไปชนพี่นะ อย่าไปชนพี่นะเลี้ยวเลี้ยวไปทางนู้นเลี้ยวไปทางนู้น <laughs> ใช่ เท่มากเลยมอเตอร์ไซค์คันนี้เท่มาก บอกเพื่อนๆที่เป็นไงขี่มอเตอร์ไซค์
สนุก
สนุกแล้วเมื่อกี้มันเหยียบเท้าเป็นไง
เจ็บมา
เจ็บ
ก
<laughs> ไปดูพี่บีระบายสีนี่มา
ไม่เดี๋ยวพี่ขอระบายสีด้วยได้ไหม
อ่าได้ได้นี่มาดูพี่บีก่อนมาดูพี่พี่บีกำลัง พี่บีกำลังใช้สมาธิเลย นี่ พี่บีระบายสีรูปอันนี้รถอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รถไอติม
อ๋อรถไอติม เจ้าของโชว์หน่อยอ้าวนี่เดี๋ยวก่อนบีเดี๋ยวก่อนครับทีละคนครับ อ้าวนี่ผลงานของน้องบิ๊กนะครับ ผลงานของน้องบิ๊ก อืม เอาวางลงครับ วางลงอ่าแล้วขอดูมือหน่อยครับโชว์มือหน่อยบีเดี๋ยวก่อนครับเอาโชว์มือสองข้างครับ โชว์มือสองข้างนี่ผลงานของน้องบิ๊กนะครับประมาณนี้เลยนะครับ อ้าวของน้องบีครับ นี่ผลงานของน้องบีนะครับ อ่าน้องบีอ่าโอเค นี่ของน้องบีครับ โอเคครับ โอเคครับ